วันนี้เป็นมากกว่ากีฬาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลนะครับมักจะมีคำพูดที่หลายคนคนบ้ากีฬาจะบอกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าเกมมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแต่จริงๆแล้วจริงๆคุณผู้ชมครับฟุตบอลเองหรือกีฬาก็เป็นเพียงแค่เกมนะครับเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตจริงๆก็คือการที่คุณผู้ชมยังคงมีลมหายใจอยู่หากคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมเป็นคนโชคดีนะครับและเมื่อมีลมหายใจแล้วต้องใช้ชีวิตอย่างดีก็คือใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์คนที่รวยก็ต้องให้ต้องช่วยสังคมคนที่ไม่รวยก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับคืนความยุติธรรมให้กับโลกเพราะว่าความยุติธรรมในโลกนั้นไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ สังคมเราทุกวันนี้เป็นสังคมที่แปลกครับเรามักจะสนใจและให้ค่าซูเปอร์สตาร์ซึ่งดังแล้วก็รวยจริงๆไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรแล้วแต่คนที่ลำบากกลับไม่ค่อยมีใครเหลียวแลทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ผมจะนำเสนอในวันนี้คุณผู้ชมครับปีที่แล้วมีเหตุการณ์เครื่องบินตกนะครับซึ่งทำให้นักเตะและก็ทีมงานของทีมฟุตบอลในบราซิลทีมอันดับที่สิบเอ็ดชาเปโกเอนเซ่เนี่ย เสียชีวิตเกือบจะทั้งทีม แปด เดือนผ่านมาคุณผู้ชมครับนักฟุตบอลสามคนที่รอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกถูกเชิญไปที่สโมสรบาร์เซโลนาทีมที่ดังที่สุดในโลกนี่คือเกมก่อนฤดูกาลฟุตบอลสเปนจะเริ่มขึ้นนะครับแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่คู่แข่งบาร์เซโลนาได้เสียงเชียร์ดังยิ่งกว่าบาร์เซโลนาทั้งทั้งที่เล่นกันที่บาร์เซโลนาและข้างหลังผมนี้ดาวเจ็ดสิบเอ็ดดวง หมายถึงอะไรลองชมครับ คุณผู้ชมครับนี่คือผ้าพันคอมิตรภาพนะครับที่แฟนๆบาร์ซ่าพร้อมจะเชียร์คู่แข่ง และเดี๋ยวครับจะมีสามนักเตะนะครับสองขาวหนึ่งเขียวที่รอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกนะครับ แล้วก็โกเสื้อเขียวคุณผู้ชมดูขาของเขานะครับแจ็คสันโฟแมนอายุเพิ่งยี่สิบห้าต้องตัดขาขวาทิ้งนะครับเพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับก็นี่แหละครับถูกเชิญมาเขี่ยบอลนะฮะ เป็นเกียรติก่อนเริ่มเกมครับโดยเขี่ยให้กับทางด้านของเนโต้นะครับเนโต้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่รอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกนะครับ แล้วเดี๋ยวดูเสื้อให้ดีคุณผู้ชมครับเสื้อนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่ว่ามีดาวทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดดวงนะครับเป็นการให้เกียรติรำลึกและก็คิดถึงนะครับ นักบอลและทีมงานเจ็ดสิบเอ็ดคนที่เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกครับก็นี่แหละครับคุณผู้ชมครับในโลกนี้มีหลายสิ่งที่สำคัญกว่าฟุตบอลนะครับอาจจะไม่ได้เตะบอลแล้วสำหรับนักกีฬาบางคนแต่การมีลมหายใจอยู่บนโลกนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับบาร์เซโลนานะครับเป็นเจ้าบ้านนะฮะ ในกางเกงบลูครับเริ่มขึ้นมาครับ บาร์ซ่าลุยก่อนแล้วเป็นทางด้านเจอราร์ดเดลเฟลชาร์จเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นปีกตัวรุกสเปนวัยยี่สิบสาม และห้านาทีถัดมาคือ top shot ของเกมครับผมไม่รู้ว่าเมสซี่บวกกับเนย์มาร์จะจัดไปแบบนี้หรือไม่แต่ทางด้านของเซร์คิโอบุสเกตครับกองกลางตัวรับอายุยี่สิบเก้าทีมชาติสเปนยิงอย่างร็อกครับมันสุดๆนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหนี่ยิงแบบเทพจริงๆนะฮะนี่กองกลางตัวรับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวมาดูครับผู้เล่นเบอร์หนึ่งตลอดกาลของบาร์ซ่าดูเมสซี่นะครับ แนวรับของเนี่ยนะฮะคู่แข่งเอาไม่อยู่ครับ เมสซี่ให้แล้วไป เมสซี่รอแล้วใส่ฮะ สามศูนย์ นะครับกองหน้าสามสิบยังคงยังแบบ คมจริงๆเนม่าบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วย้ายดีกว่าครับอยู่ไปยังไงก็ตามเบอร์สิบและตำนานคือคนนี้ครับเลโอเนลเมสซี่นะครับ แต่เสียงปรบมือที่ดังกว่าเมสซี่คือทางด้านอารันรูเซลครับนี่คือกัปตันทีมนะครับเป็นหนึ่งในหกผู้โชคดีที่รอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกครับ ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับแล้วก็ได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องครับอายุ ยี่สิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ มีอะไรที่สำคัญกว่าฟุตบอลอีกเยอะนะครับเกมนี้ได้พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วนะครับเข้าสู่ครึ่งหลังคุณผู้ชมครับหลุยส์ ซัวเรสกองหน้าอุรุกวัยนะครับ จัดไปจังหวะนี้สี่ประตูต่อศูนย์และยังมีอีกหนึ่งซัวเรสแต่ไม่ได้เป็นอะไรกับหลุยส์ ซัวเรสนะครับ เดนิส ซัวเรสครับมิดฟิลด์สเปนอายุ ยี่สิบสาม จัดเป็นห้าประตูต่อศูนย์นะครับ และก่อนจบเกมสามนาทีมีสัญญาณว่าบาร์ซ่าอาจจะต้องพิจารณาเอาเงิน แปดพันหกร้อย ล้านจากที่ขายเนม่ามานะฮะซื้อใครสักคนเพราะว่ากองหน้าตัวสำรองนี่ไว้ใจได้สุดๆครับได้ลูกจุดโทษนะครับนี่ฮะทีมชาติสเปนค่าตัวพันล้านปาโกอัลกาเซ ยิงลูกนี้ไม่พอซัดอากาศเจ็บอะคุณผู้ชมครับคือเตะลมแบบจังๆเลยนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับกองหน้าสำรองบาร์ซ่าอาจจะต้องนี่ครับดูนะฮะนี่แหละฮะซัดอากาศเจ็บเป็นแบบนี้แหละครับอาร์เตอร์โมราเลสนี่โกนี่เป็นหล่อเลยนะฮะบอกขอมอบช็อตนี้ให้กับแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ สุดยอดจริงๆครับ